โครงการพลังไฟฟ้าจาก solar cell ช่วยขุด Bitcoin ตอนที่สอง โดย Ijustdoitmyself สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้มาเป็นภาคที่สองหลังจากที่เราได้แนะนำภาคแรกเรื่องของการวางแผนการนำพลังงานไฟฟ้าจาก solar cell มาช่วยในการขุด Bitcoin นะครับผม อันนี้ผมทำการตั้งเสา อันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับ ทำการตั้งเสา แล้วก็ติดแผง solar cell ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ half cell ยี่ห้อซันฟรีนะครับ จำนวน สิบสอง แผงนะครับ แล้วก็โดยเห็นว่าตัวเสาเนี่ยผมใช้เสาที่เป็นเสาปูนนะครับ แล้วก็ตัวคานเหล็กเนี่ยใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ตัวแผงเนี่ยยึดกันด้วยน็อตนะครับ น็อต ซึ่งไม่ได้ใช้เป็นแบบโครงอลูมิเนียมที่แบบเหมือนกับยึดกับหลังคานะครับผม แล้วก็จะทำการต่อแบบอนุกรมนะครับ เพื่อให้เป็นลักษณะ High Voltage นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะแผงนะครับ โดยแผงเนี่ยก็หันหน้าเข้าไปทางทิศใต้นะครับ เพื่อจะได้รับแสงมากที่สุดเนาะ ผมเลือกติดตั้งบริเวณที่ด้านล่างไม่ติดหลังคา เพราะว่าจะได้ดูแลรักษาง่ายครับ อันนี้เป็นทางที่ผมวางสายผ่านพื้นดินฝังดินไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะทำการเทปูนนะครับ แล้วก็เข้าไปสู่ห้องขุดนะครับ โดยในตัวของไฟในห้องขุดเนี่ย ก็จะใช้ไฟค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับผม แต่อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการเสริมนะครับ ในการขุด Bitcoin นะครับ ซึ่งไฟที่จะได้มาเนี่ยคำนวณคร่าวๆแหละ ตัวอินเวอร์เตอร์ของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลวัตต์นะครับ แต่ผลิตได้จริงคงไม่ถึงนะครับ แต่ตัวแผงเนี่ยผลิตได้ประมาณ สี่จุดสอง เอาจริงๆแล้วก็ไม่ถึงอยู่ดีนะครับผม ไม่ถึง สี่จุดสอง นะฮะ ก็หลังจากที่เราได้ทำการเดินสายไฟเข้ามายังห้องขุดแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ ผมใช้ยี่ห้อ Omnic นะครับ เราจะทำการเมาส์ตัวของตัวยึดเข้ากับตัวของผนังนะครับ ตรงนี้ที่ผมทำการเจาะรูไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไอตัวของตู้คอน sumer นะครับ โดยข้างบนเนี่ยก็จะอันนี้เป็นตู้เบรกเกอร์นะครับ ที่นำไฟมาผมก็จะจัมไฟมาเข้าตัวตู้คอน sumer นะครับตัวของตัวของอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็สเปคคร่าวๆของอินเวอร์เตอร์คือเป็นอินเวอร์เตอร์ชนิดยี่ห้อ Omnic นะครับ ห้า กิโลวัตต์นะครับ สามารถติดต่อผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่มีตัวสัญญาณกันย้อนนะครับ คราวนี้มาถึงส่วนของตู้คอน sumer นะครับ จากแผงวงจรเนี่ยตู้คอน sumer เนี่ยจากด้านบนซ้ายเนี่ยจะเป็นส่วนที่รับกระแสไฟฟ้า ดี ซี มาจาก High High Volt ดี ซี มาจาก solar cell นะครับ เข้าสู่ ดี ซี Breaker นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ output ออกมาด้านล่างนะครับ เห็นเป็นพอร์ตด้านล่าง สี่ อันนะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต ดี ซี High Volt นะครับ ส่วนขวามือต่อ ดี ซี Breaker เนี่ยก็จะเป็นตัว Surge Protection นะครับ แล้วก็หลังจากที่ไฟ ดี ซี High Volt ออกจาก Breaker แล้วเนี่ยก็จะไปเข้าสู่ตัวของ Inverter นะครับ แล้วก็ Inverter เนี่ยก็จะทำการผลิตกระแสไฟเข้ามาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เข้ามายังตัวของ Breaker นะครับผม ซึ่ง Breaker ที่ผมใช้อยู่ในรูปนี้เนี่ยเป็นเบรกเกอร์ที่ เป็น กันดูดด้วยนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่ากรณีที่ในขั้นตอนแรกเนี่ยเมื่อมีกระแสไฟจ่ายเข้าไปยังอินเวอร์เตอร์แล้วอินเวอร์เตอร์ทำงาน เมื่ออินเวอร์เตอร์ทำงานเนี่ยก็ทำการผลิตกระแสไฟย้อนกลับสายไฟเส้นเดิมไปยังระบบภายในบ้านเรา ก็จะทำให้ตัวของ ไอ้ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ มีการทำงานก็คือทำให้มันเด้งนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นเบรกเกอร์ธรรมดาแบบนี้แทนนะครับ ซึ่งก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการทิปของตัวของ เอ่อ กระแสไฟฟ้าจากการที่มีการผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาจากระบบนะครับ อันนี้เป็นภาพหลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ ผมก็ติดตัวของ มิเตอร์ ดิจิตอลมิเตอร์ไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะลองทดสอบว่าตัวของ voltage ที่ได้มาจาก แผง solar cell เนี่ยมี ปริมาตรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นในช่วงเวลา เอ่อ เรียกว่า เช้าๆนะครับ แดดยังไม่ค่อยแรงนะครับ ก็ได้อยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ โวลต์นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ โวลต์นะครับผม หลังจากที่ผมได้เริ่มรันระบบแล้วเนี่ย ไฟขั้นต้นที่ผมได้มาคือ เจ็ดร้อย กว่าวัตต์นะครับ สเปคมันคือ สี่จุดสอง กิโลวัตต์นะครับ นี่แดดก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ก็เห็นว่าจำนวนวัตต์เนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม ซึ่งก็ หลังจากนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องไปดูตัวของ เอ่อ ตอนนี้ผมยังไม่ได้รันในห้องขุดเลยนะครับผม ห้องขุดผมยังปิดไว้อยู่นะครับ ก็เรามาดูตัวของมิเตอร์ของ ดิจิตอลมิเตอร์นะครับ ก็ ก็เป็นตัวช่วยในการ ประกอบข้อมูลนะครับ ก็รันอยู่ได้พอๆกันนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด หกร้อย เจ็ดร้อย วัตต์ อันนี้อ่านว่าได้เจ็ดร้อย เอ้ย หกร้อยสี่สิบหก นะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ยบอกว่าผลิตได้อยู่ที่ประมาณ เอ่อ เจ็ด เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวไหน ตัวไหนน่าเชื่อถือกว่ากันนะครับผม อ่า อันนี้เนี่ยมาดูตรงที่มิเตอร์นะครับ หลังจากที่ผมทำการเปิดเครื่องเนี่ยจะพบว่า มิเตอร์เนี่ย มีการหมุนย้อนศรนะเห็นไหมครับผม มีหมุนย้อนศรเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะลองไปทำการ เปิดเครื่องขุดนะครับ ว่าหลังจากที่เปิดเครื่องขุดแล้วเนี่ย พลังงานไฟฟ้าเนี่ย จะย้อนอยู่หรือเปล่านะครับผม ก็ เราก็ไปเปิดเครื่องขุดกันเลยครับ กลับมาดูมิเตอร์หลังจากที่เปิดเครื่องขุดแล้วเนี่ย จะพบว่ามิเตอร์ก็ยังหมุนย้อนนะครับ แต่สักพักหนึ่งจะเห็นว่ามิเตอร์จะ เริ่มเนี่ยยังหมุนย้อนอยู่นะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยเปิดเครื่องแล้วกำลังไฟยังใช้ไม่มากพอ จะเห็นสักแป๊บเนี่ยจะเห็นว่ามิเตอร์ก็หมุน กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็แสดงว่าห้องขุดใช้ไฟเยอะกว่านะครับ แล้วก็การใช้ ตัว solar cell ของเราเนี่ย จะเป็นเพียงพลังงานส่วนเสริมนะครับ ของของระบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีไฟที่จะไหลย้อนออกไปสู่ระบบนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผม จะดูยากเพราะว่ามันไม่มีแถบสีดำ ตลอดนะฮะ นี่เห็นไหมครับ มีแถบสีดำ หมุนมาแล้วครับผม แต่ว่าเห็นว่าหมุนช้านะฮะ นะครับ อันนี้หลังจากที่เรา ลองเปิดเครื่องใหม่นะฮะ เครื่องก็จะนับประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ เอ้ย ไม่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องก็จะทำการเซตระบบ ใช้เวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็พลังงานก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ตอนนี้แดดแรงมากขึ้นมา หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ นี่นะฮะ สอง กิโลวัตต์ สองจุดหนึ่ง อ่า ที่เห็นแม็กซ์สุดก็ สองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะครับผม ก็พบว่าแดดก็ใช้ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าดีมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆครับ สำหรับเรื่องของการติดตั้ง solar cell เพื่อช่วยในการลดพลังงานไฟฟ้าจากการขุด Bitcoin นะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมานำเสนอว่าผลประกอบการเป็นยังไง ชวนทุกท่านมาติดตามชมกันหน่อยนะครับว่า หลังจากที่ทำการติดตั้งไปเนี่ย พบปัญหาอะไรแล้วก็ ผลประกอบการเป็นยังไงนะครับ ยังไงช่วยฝากติดตามและก็ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะครับ สวัสดีครับ